คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งบักโกโก้มื้อนี้ บักโกโก้เพิ่นกินข้าวพี่น้องเบ้าโกโก้ดำ กล้องบ่ชัดปานใด โกโก้ ให้บ่พี่น้องอายุได้3 เดือนเด้อพี่น้องเด้อบักโกโก้นี่ดำทั้งกระโตเลยหมอนี่ เออ บักโกโก้ของลูกสาวพี่น้องเอ้ยลูกสาวมักหมา <laughs> โกโก้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> ไปแล้วเพิ่นเลียถ้วยเลียจานหันไปแล้วพี่น้องเอ้ยโกโก้นี่ เขาชื่อโกโก้เด้อพี่น้องเด้ออายุ3 เดือน พุ่นน่ะ เอา หาดมบัดนี่ ขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย กัดฮอดเกิบ ยังว่ากัดเกิบขาดเบิดเกิบ ต้องใช้มันหอมขี้หอมยางบ่ในเกิบ หอมขี้ยางนะมั้ง เนี่ยเพิ่นเฮ็ดหยังนั่น นะ เอาโกโก้บ่เบิ่งแนมกล้องดูโกโก้โกโก้ โกโก้ กัดแหวนพี่น้องกัดไดมอนด์พี่น้องเอ้ยเอา แหวนเพชรปะเนาะ ไอ้เจ้าโกโก้เด้อพี่น้องหมักโกโก้พี่น้องเอ้ย อายุ3 เดือนพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมักโกโก้นี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พูดนะมีขี้ตาพร้อมนะพี่น้องเอ้ยแนมกล้องบัดที่นี่ เอาบ๊ายบายเด้อโกโก้ เอางง ว่าจังใดวะ หมาแม่พี่น้องเอ้ยหมาเถิกเอ้ยจังใดวะมีหำอยู่ได้ล่ะเนาะ มันหาดมหยังพูดนั่นไม่สิยกขาแล้วบ่ หมอนี่ขี้ดื้อให้เว้ยเอาออกไปซ้ำบัดนี้ โกโก้มาแม่ โกโก้ โกโก้ เข้ามา โกโก้ เข้ามาเถอะแม่ไปจ้อยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้จบจำนี้เด้อพี่น้องเด้อมาคิโก้ดื้อโพดเว้ย